สวัสดีครับผม ผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ วันนี้บ่าวต๋อยจะพามาชมป่านะครับ เทือกเขาของภูพานราชนิเวศนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณ หญ้าแบบนี้ ต้นแบบนี้เรียกว่าต้นเพ็กนะครับ บ้านกกอกก็เรียกว่าต้นเพ็ก ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นกลางป่าเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม แต่ก็ยังพอมีทางนะครับผม ทางไปไร่ไปนานะครับผม ยังพอมีเส้นทางให้รถเบนซ์เปิดประทุนของบ่าวต๋อยมาได้อยู่นะครับ พอดีบ่าวต๋อยขึ้นมาเอากล้วยนะครับผม เอากล้วยใหญ่ๆ เลยนะครับ ลูกใหญ่ๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เลยนะครับ นี่ เอากล้วยเสร็จบ่าวต๋อยก็จะทำการเดินทางกลับแล้วนะครับ ทีนี้เสียงนกนะครับ ร้องเจี๊ยกจักเจี๊ยกจักอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นบริเวณป่ากว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ดูต้นไม้ก็สูงใหญ่นะครับผม นี่ สูงใหญ่ไพศาลนะครับ แต่บ่าวต๋อยจะพาชมอีกที นี่ครับ บริเวณป่าเยอะๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะพ่อแม่พี่น้องนะ นี่ โอ้ย น่ามาอยู่ น่ามาเที่ยวนะ บ้านกกอกเนี่ยไม่ธรรมดานะ นี่ธรรมชาติเยอะแยะจะตายครับผมเนี่ย เป็นทาง ถึงจะเป็นทางลูกรังนะครับ เป็นทางเกวียนเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ แต่ก็มีป่าไม้ลำเนาไพรเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย บ่าวต๋อยจะพาไปดูนะครับ ถนนแต่ก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับผม แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะเป็นทางเดินซ้ำไป อันนี้พัฒนาแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง พัฒนาแล้ว เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะครับ บ้านกกอกก็ไม่ล้าหลังแล้วนะครับผม เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับผม นี่ ดูป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง แล้วบ่าวต๋อยจะพาไปดูต้นไม้ 500 ปีนะครับผม ลงไปนี่ จะมีคลิปหรือเปล่า ไม่รู้ หรือจะทำคลิปพิเศษขึ้นมา เนี่ยโอ้ยดูทางถนนหนทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขานะครับภูเขาลำเนาไพร ดูบริเวณรอบๆเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยโอ้ ทำไมมันกันดารแบบนี้บ้านกกอกนะพัฒนาแล้วยังได้ขนาดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เนี่ย ดูทางครับดูทาง อ๋อ นู่นก็เป็นภูเขานะครับตรงนู้นก็เป็นพลานหินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พลานหินเป็นภูเขา ต้นไม้ก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมเป็น ที่อุดมสมบูรณ์นะครับอ๋อดูเขาลงดูลงเขานะครับ เขาดีๆนี่เองนะครับผม แถวฝั่งนู้นก็จะเป็น ดานหินนะครับ เหมือนวัดดานพระอินทร์นะครับนั่นๆๆเป็นดานกว้าง ดานพระอินทร์นะครับตรงนั้นไม่ใช่ นานะพ่อแม่พี่น้อง สวยไหมสวยไหมสวยไหมเนี่ยป่าไม้ธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมพ่อแม่พี่น้องบ่าวต๋อยพามาเที่ยวนะครับผมไม่เคยมีใครมานะตรงนี้ บ่าวต๋อยมาคนเดียว แต่แว้นอยู่เรื่อยบ่าวต๋อยพาแต่แว้นอยู่เรื่อยนะครับผมไม่มีอะไรนะครับมีแต่แว้น เดี๋ยว ถ้ามีเวลาว่างนะครับบ่าวต๋อยจะพาขึ้นไปถ้ำนะครับผม อันนี้ เป็นถ้ำของพระ อาจารย์สอนอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะ เป็นถ้ำของพระอาจารย์สอนที่ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์ลิ้นนะครับที่ไปอยู่บ้านกก ที่อยู่บ้านกกอกเรานี่นะครับ แต่นี่เดี๋ยวมีเวลาว่างบ่าวต๋อยจะพา ขึ้นไปดูนะครับก็จะมีลิงนะครับผมลิง เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่านะครับสมัยก่อนก็ยังมีลิงนะครับเลี้ยงลูกอยู่ นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับถนนหนทางก็ทางไป ไร่ไปนานะครับถ้าเป็นไปได้นะครับตัวนี้จะเป็นทาง เดินทางไปสู่อำเภอนาแกได้นะครับผม สมัยแต่ก่อนนะครับ ลัดไปก็จะไป ตรง ถ้ำผาแดงครับแดงมากๆนะครับเป็นโขดหินแต่ว่ามันจะเป็นสีแดงนะครับถ้ำผาแดง แดงก็แดงจริงๆ มองจากข้างล่างนี่ จะเห็นเป็นสีแดงเลยนะครับผม โขดหินหน้าผาน่ะ มันจะเป็นสีแดง โอ้ นกข้าวเจ้านะครับ บินไปแล้วนกข้าวเจ้า เอานะครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้ก็สูงใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม บ่าวต๋อยบังคับไม่ได้นะครับ พอดีไม่ได้เอาขากล้องมาครับวันนี้ ก็เลยเอามือเดียวนะครับ บังคับโดรน อ๋อ นะครับผม ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ที่แวะมาชมบ่าวต๋อย บ่าวต๋อยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าขอให้มาชมใหม่อีกนะครับผม ขอให้ทุกเสียงทุกสายนะครับผม จงมีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันหมดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ